เหรียญหลวงปู่โต๊ะเหรียญเสมาพัดยศปี2518เนื้อทองแดง องค์นี้มาให้ชมนะครับถือว่าเป็นองค์ที่มีความสวยงามนะครับโดยเหรียญเสมาเนี่ยหลังพัดยศปี18เนี่ยจะมีการส่งบล็อกนะครับก็เลยบล็อกมีดาวกับไม่มีดาวนะครับองค์นี้มีดาวนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับถ้าไม่มีดาวตรงนี้ก็จะเป็นโล่งๆนะครับ การแยกความแท้นะครับพระเหรียญนะครับ ก็ดู ความคมลึกชัดนะครับเหรียญต้องไม่บวมนะครับดูรอยตัดนะครับ โดยเหรียญทองแดงของเสมาพระยศเนี่ยจะต้องเป็นทองแดงรมดำทั้งหมดนะครับ ด้านหลังก็เป็นรูปพระยศนะครับมาเดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูครับ พระเหรียญที่จับมาต้องดูหน้าก่อนเลยนะครับสำคัญมากนะครับ องค์นี้ถือว่าจมูกโด่งมากเลยนะครับ ผิวรมดำคาบประหลอดทั่วองค์นะครับดาวอยู่ตรงนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ องค์นี้ถือว่าผิวคูเลยนะครับเพราะผิวสวยมากนะครับ ด้านหลังเป็นรูปพระยศนะครับ พยายามไม่ดูผิวนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูรอยตัดนะครับ การพิจารณานะครับต้องรู้แต่หูเหรียญลงมาเลยนะครับแบบนี้นะครับจะตัดไปขึ้นสโลปนะครับ จะไม่ตัดคมนะครับ แฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายนะครับทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับส่งรูปให้ดูได้ตาม ID ไลน์ด้านล่างนะครับ ดูตามนี้เลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ